โยมอยู่กับลมนี่เผากิเลสแล้วนี่เผากิเลสเพราะจิตมันอยากจะเคลื่อนออกไปเห็นนะ เพราะนั้นโยมรู้ละ รู้จักละลมคือรูป นะ จากนั้นรู้ลมไปมาปุ๊บไปคิดเรื่องอดีต ความจำได้หมายรู้พระเจ้าเรียกอะไรสัญญา เห็นนะ สัญญาเกิด เวลาโยมไปคิดสัญญารูปจะดับจิตจะดับจากรูปคือลมหายใจ แล้วจิตดวงใหม่จะไปเกิดในสัญญาโยมเพลินไปสักหนึ่งนาทีโยมดึงกลับมาอีกสัญญาจะดับ ลมจะเกิด รูปนามเกิดดับแล้วแค่นี้แค่นี้เอง เห็นไหม พระเจ้าอธิบายด้วยพระองค์เองในเรื่องของอาหารสี่ในเรื่องกัปพลี อาหารสี่ตั้งแต่กัปพลีกาลาหารผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหาร แล้วอธิบายในวิญญาณอาหารว่ารูปนามเกิดดับแค่นี้ ใครเห็นแค่นี้ อริยสาวกผู้นั้นเนี่ยกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้แล้วแค่นี้เอง นะ โยมรู้จักอะไรรูปสัญญา ดึงมาลมสักพัก ไปคิดอนาคต สังขาร ดึงกลับมา รู้ลมสักพักหนึ่ง ไปสุขทุกข์พอใจไม่พอใจอีกแล้ว ดึงกลับมาลม นะ จิตจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้ วิญญาณขันธ์จะวนรู้อยู่แค่รูปเวทนาสัญญาสังขาร ตรวจได้เป็นปัจจตังของแต่ละคน เห็นไหมว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในตัวของเรา ซึ่งคำถามนี้ไม่น่าเกิดเลย เห็นนะ มันแปลกไหมมันเป็นเรื่องของเราแต่เราไม่รู้ เพราะเราไม่รู้บัญญัติศาสดา ไม่รู้ความหมายแห่งสัญญาไม่รู้ความหมายแห่งสังขาร ไม่รู้ความหมายแห่งเวทนา นะก็มีอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลา พระตถาคตจึงบอกว่าพระองค์พูดในเรื่องที่ตัวเราเนี่ยมี ไม่ได้พูดในเรื่องที่ตัวเราไม่มี นะ เรามีอยู่หมดเลย เพราะนั้นศาสดาจะเป็นคนบัญญัติชื่อของธรรมชาติต่างๆและโยมไปบัญญัติใหม่ไม่ได้เลยนะธรรมะชั้นลึกถ้าโยมไม่ใช้บัญญัติศาสดาจะสับสนอธิบายต่อไม่ได้ โยมจะหมดคำพูด หมดบัญญัติที่จะใช้ เพราะนั้นพระเจ้าจึงบอกอย่าบัญญัติใหม่ตถาคตเป็นคนบัญญัติ ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำนะ